เคยคิดใช่ไหมว่าคอนโดใจกลางเมืองทำเลราชเทวีสยามเนี่ยต้องราคาแพงเกินเอื้อม แต่ความจริงแล้วยังมีห้องราคาดีที่จับต้องได้อยู่อีกเพียบเลยค่ะอย่างห้องนี้ที่เดอะไลน์ราชเทวีคอนโดไฮไลท์ใจกลางราชเทวีเดินทางสะดวกใกล้
ค่ะ
บี ที เอส ราชเทวีแหล่งช้อปปิ้งและมหาลัยพร้อมวิวเมืองสวยๆจากชั้น
มา
สามสิบ ให้คุณได้รับบรรยากาศโปร่งโล่งสบายในทุกวันเลยค่ะ ห้องนี้ หกสิบเอ็ด ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำตกแต่งครบพร้อมเข้าอยู่ทันทีเปิดประตูเข้ามาจะเจอกับห้องนั่งเล่นกว้าง จัดวางโซฟาและโต๊ะทานข้าวอย่างลงตัวปรับใช้พื้นที่ตามกิจกรรมได้ตามต้องการเลยนะคะ จะพักผ่อนดูหนังปาร์ตี้ก็ทำได้หมดเลยค่ะ ห้องนอน master ริมหน้าต่างรับวิวเมืองได้แบบเต็มๆพร้อมตู้เสื้อผ้าและห้องน้ำในตัวแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้แล้วค่ะ ห้องนอนที่สองก็กว้างไม่แพ้กันเลยค่ะ หรือจะทำเป็นห้องทำงาน
ส่วนตัวก็ได้เลยนะคะ
ครัว built-in แบบเปิดพร้อมใช้งานมีเคาน์เตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้ครบทำอาหารจริงได้ทุกวันเลยค่ะบอกเลยว่าหายากมากๆกับคอนโด
ค่ะ
สอง ห้องนอนใจกลางราชเทวีใกล้สยามพร้อมอยู่สนใจห้องนี้อยากนะชมห้องจริงก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ